ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่พระบรมราชานุสรณ์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเอ่อจังหวัดจันทบุรีนะครับผมนะด้านหลังจะเป็นอู่ต่อเรือเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันนะครับ นี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับผมที่ทุกคนที่จะมาสักการะนะครับผม ที่ พระบรมราชาสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับผม นะฮะ วันนี้ก็ตรงกับวันอาสาฬหบูชานะครับผมก็เป็นวันดีนะครับผมนะฮะ ก็แวะมา เที่ยวแล้วก็มากราบนมัสการนะครับผม นะฮะ บรรยากาศที่ทางด้านหน้านะด้านหลังนี่จะเป็นอู่ต่อเรือนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูด้านบนครับ นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ งดงามมากครับผมนะฮะถ้ามีโอกาสมาเที่ยวจันทบุรีเดี๋ยวเราจะไปดูที่ถนนที่สวยที่สุดนะฮะ ในประเทศไทยนะครับ นี่จะเป็นด้านข้าง พระแก้วมรกต โอ้ ครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมนะฮะ อาวุธสมัยโบราณนะครับผม พระแก้ว ถ้ามีโอกาสก็มากันนะครับผมครับ ก็อันนี้ก็พาชมคร่าวๆนะครับผมครับสวัสดีครับ